สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยจากเมื่อวานนั้นนะครับท่านผู้ชมข่าวที่มีกระแสลือสะพัดนั้นว่าทีมกนกทีมสนธิญาณทีมปองอะไรพวกนี้นั้นนะครับท่านผู้ชมจะไปลงช่อง พี พี ที วี สามสิบหก หรือไม่อย่างไรนั้นก็มีประชาชนหลายภาคส่วนครับท่านบอกว่าเป็นข่าวปลอมนะครับท่านผู้ชมบอกว่าผมมั่วอย่างนู้นอย่างนี้นั้น ก็ทำให้ผมนั้นสบายใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม และก็ข่าวนั้นไม่ได้มั่วแต่อย่างใดครับท่านมีหลายสื่อเอามาลงและเมื่อวานนั้นเอาของ เอ็ม จี อาร์ มาลงนะครับท่านก็ต้องขอกราบเรียนไอ้พวกสลิมลอดช่องทั้งหลายฟังอยู่นั้นอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็วันนี้นั้นมีความเคลื่อนไหวออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยตอนนี้นั้นสำหรับประชาชนอะไรที่ชอบดูโทรทัศน์ช่อง นิวสิบแปด หรือไม่อย่างไรนั้นท่านอาจที่จะต้องดีใจอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านนอกจากจะมีสารคดีสัตว์ต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมสัตว์โลกผู้น่ารักสัตว์โลกอมตีนหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมปองอัญชลีโพสแล้วครับท่านจบที่สิบแปดนะครับท่านผู้ชมสิบแปดโมงเอ้ยไม่ใช่จบที่สิบแปดไม่มีสามสิบหกเดี๋ยวก็จะมาแถลงครับท่านส่วนสมาคมคนพิการนะครับท่านผู้ชมสามัคคีกันอย่างนัดหมายหรือไม่นัดหมายนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมฉาปรินาอย่างชั่วนาตาปีครับท่านโดยคลิปนี้ปรินาฟังอยู่นั้นจะยิ้มออกหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมและพรรคพลังประชารัฐนั้นก็ขยันอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านให้ออกมาหาซีนแบบนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสสในพลังประชารัฐนั้นคงจะภูมิใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ส่วนคุณกนกครับท่านมาแล้วเว้ยแฉที่ทำงานเก่านะครับท่านผู้ชมเชิงใช้เงินฟาดหัวกระบาลหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องมาติดตามอีกทีครับท่านโดยมาที่เริ่มกันที่หักปากกาเซียนออนไลน์ก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าปากกาที่หักนั้นจะเป็นดูปอง มองบังหรือว่า ปากกาเลนเซอร์ห้าบาทสิบบาทนั้นก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านว่าตอนนี้นั้นปองอัญชลีครับท่านได้ออกมาบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าเรานั้นจะไปล้อมรอบตัวคุณครับท่านก็สร้างความประวัติพรั่นพรึงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยแนวหน้าส่งเข้าประกวดครับท่านโดยสลิมลอดช่องนั้นฟังอยู่มันก็เงี่ยหูฟังไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวด้วยนะครับท่านส่วนตอนนี้ครับท่านเจ๊ปองมาแล้วพี่น้องเตรียมแถลงใหญ่หักปากกาเซียนออนไลน์สิบสามมกราคมนี้ครับท่านอุ้ยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ตาฝาดแต่อย่างใดครับท่านถ้าเกิดปากกาหักนั้นก็แนะให้ไปซื้อใหม่ที่ร้านขายเครื่องเขียนต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยมาแล้วจ้าพี่น้องเตรียมแถลงใหญ่หักปากกาเซียนครับท่านโดยมีรายงานแจ้งเข้ามาครับท่านปองอัญชลีไพรีรัตน์ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประชาชนลอดช่องนั้นรอคอยอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเมื่อไหร่จะได้ดูเจ๊ปองเจ๊กนกอะไรสักทีไอ้คุณกนกสักทีนี้ผมก็รออยู่ชั่วนาตาปีนะครับท่านโดยระบุว่าพรุ่งนี้พี่ต้อยแถลงหักปากกาเซียนออนไลน์สร้างโลกใบใหม่ไม่ง้อใครไม่ต่อรองไม่งอแง ไม่มีที่ลงไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตาฝาดอีกแล้วเว้ยไม่งอแงไปด้วยกันนะคะเราไม่ใช่องค์กรทำลายชาติไม่ใช่นักเตะใต้สโมสรใครเราเป็นสื่อมวลชนมีอิสระเสรีนะครับท่านผู้ชมมีอิสระเสรีครับท่านมีความรับผิดชอบรักครอบครัวรักสังคมรักบ้านเมืองเราไม่ได้สร้างความขัดแย้งแต่เราสร้างความแตกไอ้ไม่ใช่อุ้ยแต่แล้วตาฝาดอีกแล้วเว้ยเราสร้างโลกใบใหม่จบคือจบเดินหน้าต่อไปไม่ถอยหลังไปทำในสิ่งเอ้ยไม่ถอยหลังทำในสิ่งที่เชื่อและไม่และใช่เออไม่ให้เสียชาติหมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้เสียชาติเกิดนะครับท่านสู้ๆเอา เราจะเปิดตัวทุกแพลตฟอร์มตามหาเราให้เจอจบเลขสิบแปดไม่มีสามสิบหกแฮชแท็กพบกัน พบกับเราทุกแพลตฟอร์มตามนี้พี่ปองกล่าวไม่ใช่คุณทิมกล่าวครับท่าน โดยกฎมหาเราความจริงชัดเจนรอคุณอยู่นะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กจบสิบแปดไม่มีสามสิบหกและโพสต์ทิ้งท้ายว่าแฮชแท็กจบช่องสิบแปดไม่มีช่องสลิมเอ้ไม่ใช่จบช่องสิบแปดไม่มีช่องสามสิบหกเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณเราอยู่ในกำมือคุณตามหาเราไม่ยากพรุ่งนี้เราจะบอกพิกัดหนึ่งกุมภาเจอเราในนิวมีเดียครับท่านแม่มึงเอ้ยมาควบคู่กับนิวนอร์มอนเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ใช่ กวางเอบีนอร์มอนแต่อย่างใดนะครับท่านโดยเราอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะครับท่านก็ต้องแสดงความยินดีกับประชาชนหลายที่ชอบดูสารคดีนะครับท่านผู้ชมสัตว์โลกอมตีนสัตว์โลกต่างๆนานาอะไรนั้นสัตว์เลื้อยคลานต่างๆในช่องนิวสิบแปดนั้นท่านอาจจะดีใจอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านโดยทั้งนี้รายงานข่าวว่าก่อนหน้านี้ได้มีกระแสข่าวว่านายสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมนั้นนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคุณต้อยนั่นเองมีกระแสข่าวว่าเออเจ้าของสำนักข่าวท็อปนิวและอดีตผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีจะเข้าไปผลิตรายการให้กับช่อง พี พี ที วี แต่ได้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้บริหารภายในซึ่งเคยเป็นศิษย์เก่าของเครือเนชั่นมาก่อนจนถึงขั้นจะขอลาออกแล้วกลับไปเครือเนชั่นนั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะหมายถึงคุณกรุณาบัวคำศรีหรือเปล่าอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วเมื่อวานนั้นว่าคุณกรุณานั้นได้ไป พูดกับเจ้าของช่องหรือไม่อย่างไรนั้นว่ากรุณานะอย่าให้มันมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะต้องมีคนคอมเมนต์บ้าๆบอคอแตกอีกว่าไอ้นักข่าวคนนี้มันเป็นอะไรนี่มันอ่านข่าวแบบนี้นะก็ต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์นะครับท่านส่วนสลิมลอดช่องเข้ามาหลงฟังนะมึงอย่าเพิ่งตายฟังข่าวต่อโดยซึ่งนางสาวกรุณาบัวคำศรีผู้ดำเนินรายการรอบโลกเดลี่ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารสถานีเพื่อขอร้องว่าอย่านำนายสนธิญาณเข้ามาร่วมงานกับทางช่องและจะมีการประชุมคณะกรรมการสถานีในวันที่สิบสองมกราคมนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้อ๋อเมื่อวานนะครับท่านซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งสำหรับข่าวท็อปนิวเดิมนายสนธิญาณจะจัดเป็นสถานีโทรทัศน์ท็อปทีวีระหว่างเจรจาซื้อกิจการสถานีโทรทัศน์ช่องนิวสิบแปดนะครับท่านผู้ชมนางประภาเหตกูลศรีนวลนัทแต่การเจรจาล้มเหลวจึงได้เปลี่ยนมาเป็นสำนักข่าวแทนโดยผู้ประกาศหลักของช่องก็ประกอบด้วย หก เจ็ด แปดคนนั้นนะครับท่านผู้ชมอ่านชื่อไปมันก็จะเมื่อยปาก มันยาวอย่างนี้วะนะครับท่านผู้ชม จบเลขสิบแปดไม่มีสามสิบหกแฮชแท็กพบกับเราทุกแพลตฟอร์มตามนี้พี่ปองกล่าวไม่ใช่คุณทิมกล่าวนะครับท่านผู้ชม และเราจะตามไปอยู่ทุกที่ครับท่านอยู่ปลายนิ้วมือคุณนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความประวัติท่านพึงให้กับพี่น้องบางคนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาแถลงเรียนไขไว้ตรงนี้แล้วต้องขอแสดงความยินดีกับคุณปองเจ๊กนกเอ้ยไม่ใช่เออเจ๊ปองคุณกนกเออแล้วก็คุณสนธิญาณอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมจะได้ลงช่องเสียทีนั้นโดยน่าจะเป็นช่องสิบแปดตามที่แถลงเรียนขายออกมานี้หรือไม่นั้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะมีการถ่ายทอดสดข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยสันติสุขมาลงเสงมาลงสีอะไรนั้นจะมาก่อนแล้วก็ตามมาด้วยคุณกนกอะไรพวกนี้ครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างเหลือกันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมาทางฝากของกนกกันต่อครับท่านคุณกนกที่เหล่าบรรดาสาวกต่างๆนานานั้นชื่นชอบอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาทำการจัดหนักครับท่านแต่ว่าทราบว่าไม่ทราบว่าหนักแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆจัดหนักที่ทำงานเก่านะครับท่านผู้ชมโดยพ่อผมนั้นเมื่อหลายปีก่อนนั้นเคยสอนผมว่าถ้าเกิดเราออกจากที่ทำงานที่ไหนนั้นก็อย่าไปจุดๆที่นั่นนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับได้ข่าวนี้แต่อย่างใดครับท่านโดยมติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวดครับท่านวันนี้นี้เลยโชกุจยามนะครับท่านผู้ชมจัดหนักกนกเปิดโปงที่ทำงานเก่าห้ามทำข่าวด่าม็อบพร้อมแฉอดีตคนร่วมงานนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีการตาฝาดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยต้องเอาภาพให้แทรกดูเป็นระยะระยะครับท่านเดี๋ยวพวกลอดช่องนั้นจะหาว่าเอาข่าวปลอมมาปล่อยนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยจะปล่อยไปที่ช่องสิบแปดหรือช่องไหนนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้แต่กนกรัตน์วงศ์สกุลโพสต์เปิดใจถึงที่ทำงานเก่าห้ามทำข่าวด่าม็อบแฉอดีตคนร่วมงานย้ำจุดยืนสื่อมีจรรยาบรรณเหน็บบางคนความคิดเท่าหางอึ่งใช้เงินฟาดหัวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโดยในขณะเดียวกันยังมีนโยบายไม่ให้นำเสนอข้อมูลที่มีการตำหนิม็อบและห้ามผู้ประกาศแสดงความเห็นโดยให้อ่านไปตามเนื้อข่าวเท่านั้นถึงม็อบจะด่าสถาบันอย่างโอ้จุดๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมและไม่ใช่ม็อบเด็กก็ตามส่วนอีกรายยิ่งหนักมีการกล่าวหาว่าเป็นองค์กรที่ไม่มีใครยอมรับเป็นพวกโหนเจ้าแถมคนนี้ยังระบุว่าเราก็รักชาติรักสถาบันนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่แสดงออกทำเอารู้สึกฮามากไม่ใช่ผมฮานะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยมันอยู่แบบว่าเดี๋ยวบีมันตัดไปอีกเฮ้ยบีสวัสดีฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มและต้องสวัสดีประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาพร้อมกับความรีบเร่งริ่งด่วนอย่างชั่วนาตาปีครับท่านโดยไม่ทันได้จดอะไรนะครับท่านผู้ชมที่ผมพูดนี้มันก็จดไว้แค่สามอย่างนี้ก็ต้องจับตามองอีกทีนะครับท่านนอกจากนี้คนผู้นี้ยังชอบเปรียบเปยผู้ประกาศข่าวเหมือนนักฟุตบอลการลาออกก็เหมือนนักฟุตบอลย้ายสโมสรแต่ความจริงแล้วมองว่านักข่าวต้องมีสามัญสำนึกที่ดีโอ้โหนะครับท่านผู้ชมมีสามัญสำนึกที่ดีนะครับท่านต้องทำตามนะเว้ยให้นักข่าวทั้งหลายฟังอยู่อย่ายิ้มเนี่ยคุณกนกสั่งสอนมาแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปน้อมทำตามอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ในความจริงแล้วมองว่านักข่าวต้องมีสำนึกที่ดีครับท่านมีจรรยาบรรณกำกับโอ้โหจรรยาบรรณ จะย้ายช่องต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้เออหรือเพราะเราเห็นผู้ประกาศข่าวนักข่าวเหมือนนักฟุตบอลถึงเอาเงินฟาดหัวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากไม่ใช่ไม่อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับท่านซึ่งเป็นความคิดที่หางอึ่งมากนะครับท่านผู้ชมและน้องต๊อบก็เป็นอีกคนที่เงินซื้อไม่ได้ครับท่านโดยนายกนกได้ยืนยันว่าการลาออกของต๊อบไม่เกี่ยวกับตนเองและไม่เคยชวนแม้ว่าอยากจะร่วมทีมมากนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากต๊อบนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการลงเสียงใช้เสียงไม่เหมือนกับบางคนเห็นเงินเป็นหลักในการทำงานนะครับท่านก็ไม่ได้ตาฝาดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอแถลงเรียนไขเอาไว้ตรงนี้โดย ท่านใดหลงเข้ามาฟังนั้นอาจจะเห็นผมอ่านข่าวเพราะบอแบบนี้นั้นและมันยังมีบางคนครับท่านเข้ามาแซะนะครับท่านผู้ชมแบบนี้นั้นคนติดตามคงไม่เยอะหรอกครับท่านคนติดตามมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมใต้ชื่อช่องคำว่านัทวิวนั้นสองแสนกว่าคนติดตามนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านและหนุ่มคนนั้นนั้นผมก็ลองกดเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมมีคนติดตามอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนนั้น ก็ต้องขอยินดีกับคุณด้วยนะครับท่านที่คนติดตามคุณเยอะอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่อ่านไอ้นั้นไปแล้วครับท่านมาที่ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมจบจบ จบช่อง สิบแปด ไม่มีช่อง สามสิบหก อัญชลีหักปากกาเซียนสนธิญาณขนทีมไปนิวสิบแปดเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับท่านผู้ชมปรบมือปรบมือโอ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับท่านก็ต้องยืนยันไปแล้วลอกและลอกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสลิมนั้นจะหาว่าผมนั้นบิดเบือนข่าวอีกนั้นก็ทำให้ผมนั้นคลากระซังอีกนะครับท่านผู้ชมโดย เอ็ม จี อาร์ ส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมเป็นสื่อของคุณสนธิลิ้มทองกุลหรือไม่อย่างไรนั้นก็เออถ้าเป็นผู้จัดการก็น่าจะใช่นะครับท่าน ก็ได้ออกมาแถลงอย่างใกล้เคียงกันนะครับท่านผู้ชมจบที่ช่อง สิบแปด ไม่มีช่อง สามสิบหก เราอยู่ล้อมรอบตัวคุณเราอยู่ในกำมือคุณ แล้วมึงอย่ามาในกำมือกูนะ ไม่มีอีกแล้วครับท่านอุ้ยโทษทีโทษทีท่านประธานถอนคำพูดครับท่าน โดยเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณเราอยู่ในกำมือคุณนะครับท่านผู้ชมตามหาเราไม่ยากพรุ่งนี้เราจะบอกพิกัดหนึ่งกุมภาเจอกับเราในนิวมีเดียนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านเป็นสถานการณ์ของสื่อที่มีปัจจัยทั้งหลายนั้นตั้งหน้าตั้งตารอนะครับท่านผู้ชมรอว่าจะจุดๆต่อเลยตั้งแต่บัดนี้หรือว่าจะ รอดูก่อนแล้วค่อยจุดๆนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางพ่อผมนั้นก็ได้สั่งผมแล้วครับท่านบอกว่าถ้าเกิดไอ้นั้นให้ช่วยลงไป จุดๆนะครับท่านขึ้นต้นด้วยตัว บี นั้นให้มันหายไปจากหน้าจอทีวีสักทีจะได้ไหมผมก็รับปากรับคำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับท่านเอปารีณานะครับท่านผู้ชมฟังอยู่นั้นอาจที่จะยิ้มออกหรือไม่ยิ้มออกนั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ ได้มีการออกมานะครับท่านผู้ชมอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้อ๋อหายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับท่าน ปารีณาเราก็ต้อง search นะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นสมาคมผู้ปกครองออทิสติกและกลุ่มผู้พิการอะไรทั้งหลายนั้นได้ออกมาหวดอีเออย่างช่วยไม่ใช่ปารีณาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านโดยสมาคมผู้ปกครองนะครับท่านผู้ชมจี้ปารีณาขอโทษครับท่านแล้วก็ได้บอกว่าถ้าเกิดสมมติสน.โพธารามหรือว่าอะไรนี้รับสำนวนนี้ไปนี้ท่านอาจที่จะต้องสอบพยานเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมประมาณสามล้านปากนั้น ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยข่าวโน้ตไว้แม่มึงเอ้ยแล้วมันก็หายไปได้อย่างไรไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยอันนี้อาจจะขย่มวงการสสหรือไม่นั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านเพราะว่าเอปรินาผู้ top form อย่างช่วงนาตาปีนั้นขยันทำ new low อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็น new high นั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าชวนรู้แล้วปรินาถูกร้องสอบจริยธรรมสิบแปดเรื่องโอ้โหตากูฝาดป่ะวะ อือหือสิบแปดเรื่องครับท่านตั้งอนุกรรมการพิจารณามีมูลหรือไม่นะครับท่านผู้ชมมูลในที่นี้นั้นไม่ใช่ว่าเป็นก้อนจุดๆๆแต่อย่างใดนะครับท่านแต่เป็นข้อมูลโดยตอนนี้ก็เป็นที่ลือกันอย่างหนาหูกันเลยทีเดียวครับท่านอ๋อเจอแล้วนะครับท่านผู้ชม มาแล้วจ้าตอนนี้ทนายอนันตชัยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าทนายกระดูกเหล็กนั้นได้ออกมาแล้วว่าเออต้องมาเจอกับผมนะครับท่านคนอย่างคุณนั้นต้องมาเจอกับผมจะได้รู้ว่านรกมีจริงครับท่านแต่ไม่ใช่ผมนี้นะครับท่านผู้ชมผมที่ว่านี้หมายถึงทนายอนันตชัยครับท่านโดยผมนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรนะเว้ยเฮ้ยแต่ถ้าผมเป็นอะไรไปนั้นผมจะตามไปยันนรกเลยครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนมาที่แนวหน้าสักเล็กน้อยถึงปานกลางทนายอนันตชัยสภาคนพิการแถลงงานเอ้ยแถลงการจี้ปารีณาขอโทษบุคคลออทิสติกนะครับท่านผู้ชมยุติคุกคามทางกฎหมายครับท่านโดยทนายอนันตชัยนะครับท่านผู้ชมใจความตอนหนึ่งนั้นได้บอกว่าอย่าไปฟ้องคนนู้นคนนี้อย่าไปฟ้องน้องก้อยอรัชพรนะครับท่านผู้ชม น่ารักอย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวนั้นแล้วก็คนอื่นๆนั้นอย่าไปเที่ยวฟ้องเขาให้มาฟ้องกับทนายอนันตชัยแทนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะได้รู้ว่ายมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วและนรกนั้นมีจริงนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยดิ้นพลาดแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับเอปรินาหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้โดย ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมสิบสามมกราคมทนายอนันตชัยพร้อมด้วยนางสาวสวรักษ์สวรักษ์ทองกวย ที่ปรึกษาสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม ได้โอ้โหแถลงการนะครับท่านผู้ชมเยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยยาวอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวนั้น ก็ต้องขอให้มีการตักเตือนวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่เอปรินาทำออกมาในเรื่องที่ค่อนข้างเลียดเซียนอยู่แล้วนะครับท่านแล้วก็สำหรับใครที่ เออเป็นแฟนคลับคุณกนกคุณปองคุณสนธิญาณอะไรพวกนี้นะท่านอาที่ดีใจอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านโดยแฮชแท็กจบที่ช่องสิบแปดไม่มีสามสิบหกนะครับท่านผู้ชมสามสิบหกที่ว่านั้นอาจจะเป็นช่อง พี พี ที วี นะครับท่านก็หลังจากที่ท่านดูสารคดีสัตว์ต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมสัตว์โลกอมตีนสัตว์อะไรล่ะสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ช้าง เดินไปเหยียบมดอะไรมด ทำรังอะไรพวกนี้ซึ่งผมก็ชอบดูนะหลังจากนี้จะได้ดูอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่แน่ใจว่าเออเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณนะครับท่านและอันนี้จากห้าสิบสองนาทีแล้วแจ้งเข้ามา เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์อีกแล้วนะครับท่านสลิมฟังอยู่อย่ายิ้มโดยเผยแล้วแบนเนอร์ช่องใหม่สนธิญาณท็อปนิว พี เอส ไอ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับท่านพบดึงผู้ประกาศนิวสิบแปดมาด้วยอ้าวยังไงกันแน่วะ ตกลงมันจะไปนิวสิบแปดหรือ พี เอส ไอ เจ็ดสิบเจ็ดวะเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ท่านดูก่อนนะครับท่านไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลอดช่องสลิมทั้งหลายนั้นมันจะเข้าใจผิดอีกนะครับท่านว่าเอาข่าวปลอมมานั้น โดยติดตามชมเราได้ในทุกแพลตฟอร์มเราจะ อยู่ล้อมรอบตัวคุณเราอยู่ในมือคุณ เราต้องเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งจากมือไหมอ๋อไม่มีไม่มีครับท่านเริ่มตั้งแต่เช้าตู่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยนะครับท่านโดยติดตามชมเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณเราอยู่ในมือคุณนะครับท่านโดยข้างบนนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านว่าจะมีใครนั้นไปสะกดรอยตามท่านหรือเปล่านั้นเพราะเขาอยู่ใกล้กับมือท่านแล้วส่วน background ข้างหลังวันนี้กะจะมาพูดแต่คงไม่ทันแล้วนะครับท่านเวลาใกล้จะหมดไปแล้วนั้นเซอร์ไพรส์นโยบายพลังประชารัฐครับท่านนำโดยนายอุตตมนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีคลังแล้วก็ได้โดนกระเด้งกระดอนออกไปแล้วนั้นผมมองตอนแรกๆเอง เห็นครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับท่านใส่แว่นแล้วจะคล้ายๆกับนายอุตตมนี่เลยก็ต้องจับตามองนะครับท่านสวัสดีด้วยนะครูใหญ่ถ้าเกิดหลงเข้ามาฟังนั้นผมไม่ได้ใจนั้นครูใหญ่แต่อย่างใด ดันค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทปอตีเงินเดือน สองหมื่น อาชีวะเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเด็กจบใหม่เสนอยกเว้นภาษีห้าปี ส่วนไอวีมึงอย่าเพิ่งอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สองปีลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลธรรมดานะครับท่านผู้ชมก็เป็นไอเดียระดับสมองฝังชิปนะครับท่านผู้ชมคิดได้แต่ทำยังไม่ได้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้ถ้าเอ้ยขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม สำนักงานนัทวิวรีพอร์ตรายงานครับท่านจบข่าวไปก่อนนะครับท่านผู้ชม